เอาล่ะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับลูฟี่นะครับ วันนี้จะมาแจกโค้ดนะ ซึ่ง เป็นโค้ดที่ผม เยี่ยมไปเลย เป็นโค้ดที่ผมอ่าเลื่อนไปเจอนะทาง YouTube นะครับ เป็นของพี่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเลื่อนไปเจอนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตพี่แกไว้นะครับ ผมจะไม่เอามาแจกแบบส่งต่อ จะทิ้งเครดิตเลยนะครับ ถ้าผมไปเจอคลิปใครนะ ก็อ่าวันนี้จะมาแจกนะ มันจะเป็นโค้ด skin ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เปิดนะ นี่ จะเป็น skin ตัวนี้ผมก็ไม่รู้จะเอาตัวอะไรนะครับ ยังยังไม่มีตั้งหลายตัวเลย อืมเยี่ยมไปเลย <laughs> จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาใส่โค้ดให้ดูนะครับ แล้วจะมาแจกโค้ดอีกอื่นๆนะจะแจกอื่นๆอีกนะ จะมีโค้ดอีกนะครับ นะ เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นขอรับของก่อนนะ มา รับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปแลกโค้ดกันเลยนะครับ มา เริ่มโค้ด skin ก่อนเลยนะครับ จะเป็นโค้ด skin ตัวนี้เนาะ ไปเริ่มกันเลย B นะครับ L H U Z B Z นะครับ F เก้า นะครับ F เก้า F G M สี่นะครับ ยืนยัน โอเค จะเป็นโค้ดตัวนี้นะ ผมได้ทำการแลกไปแล้วนะได้ทำการแลกไปแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ได้ เดี๋ยวจะมาดูโค้ดอันอื่นกันเลยนะครับ มา ขออนุญาตเร่งความเร็วนะ โอเคครับสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันผมจะ เอ่อทิ้ง ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับโค้ดเนาะใครที่ใส่ไม่ทันนะครับ จะอยู่ใต้คอมเมนต์ให้ทุกคนใส่ได้นะครับปั๊บโค้ดสำเร็จจะไปดูโค้ดกันเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าโค้ดตัวนี้มันหมดเขตหรือยังนะครับ ก็ เออผมผมใส่มันยังไม่หมดนะรู้สึกว่าผมใส่แล้วมันผมใส่ได้นะครับ ถ้ามันหมดเขตแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมีโค้ดตัวอื่นมาแจกแทนนะ โอเค รอเข้าเกมสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้ามันโค้ดมันหมดเขตแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมยังใส่ได้อยู่ทุกคนก็น่าจะใส่ได้นั่นแหละนะครับ นะไป ของเรามันที่จะได้มีห้าชิ้นนะครับ รวมหกชิ้นที่ผมรับไปแล้วนะก็จะมีอะไรบ้างไปดู จะมีอิโมจินะครับเจ็ดวันนะครับ มีกรอบโปรไฟล์ขึ้นทะเลนะครับผมก็มีกรอบโปรไฟล์สุนัข จะมีเอฟเฟกต์ เอ่อเอฟเฟกต์วิ่งวาร์ปเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ จะมีบัตรป้องกันดาวเจ็ดวันนะครับอ่ะก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เอ่อ เห็นว่าเป็นกิจกรรมโปรไฟล์ โอ้ จะมีโอ้เฮ้ยอยากได้นี่ เสียเก้าเพชรนะครับ ก็ การันตีด้วยวะ มีการการันตีด้วยนะจะเป็นวิบวับนะครับ โปรไฟล์เหมือนกันนะครับ การันตี โหสุดยอดนะครับ อยากได้โปรไฟล์นี้นะ จะมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันการันตีอะไรนะครับ เราจะแลกได้ที่ตรงนี้นะครับห้าสิบอัน แพงกว่า skin อีกครับ จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับเจอห้าร้อย sub แล้วเนาะก็ ขอแรงใจจากคุณผู้ชมหน่อยละกันนะครับ ก็อ่ะบ๊ายบายนะครับ ถ้ามีโค้ดอะไรมีข่าวสารอะไรบอกผมมาผมจะแจ้งนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีซีรีส์ จี ที เอ San นะครับ แอนเรียออนไลน์นะครับ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย